สวัสดีครับผมต้อม Isuzu Metro Online นะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือจะนำรถไปใช้ในระยะทางไกลๆนะครับ หรือไปเที่ยวนะครับ ทุกทุกสถานที่เลยหรือว่าทุกกิจกรรมก็ตามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้กับทุกท่าน ที่เพิ่งหัดขับรถใหม่แล้วยังไม่รู้วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้น ว่าคุณลูกค้าต้องเช็คอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมกันครับ ไม่เกิน สาม นาทีนะครับ รู้แน่นอนว่าการเช็คระยะเป็นแบบไหนนะฮะ ไม่เกิน สาม นาที รู้แน่นอนนะครับว่าการเช็ครถเบื้องต้นทำด้วยตัวเองไม่ยากอย่างที่คิดครับอ่า เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ผมจะเช็คสัญญาณไฟด้านหน้าก่อนนะครับนะ ผมก็จะเปิดสวิตช์นะครับ อันดับแรกเช็คสวิตช์นิดนึงนะครับ ก็ เปิดไฟหน้านะครับ เช็คไฟหน้าดูว่าติดไหมนะครับ ไฟตัดหมอก ไฟสูงนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ ติดไหมนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไอเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ที่ฉีดน้ำกระจก อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะเดี๋ยวเช็ค ด้านหลังนิดนึง เช็คไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกติดนะครับอ่าเช็คไฟเบรกแล้วก็เดี๋ยวเช็คไฟถอยนิดนึง ไฟถอยนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาอ่าอันนี้ อันนี้จะเป็นวิธีการเช็คไฟนะครับ อ่ะต่อมา ก็ เดินรอบคันนะครับ ดูความเรียบร้อยดูลมยางนะครับ ว่าลมยางจริงๆแล้วลมยางก็จะบอกตำแหน่งบริเวณนี้ครับ ก็จะบอกตำแหน่งให้นะครับ ขนาดของเราเท่าไหร่นะให้ลูกค้าดูที่ตรงนี้นะ อันนี้กรณีสเปคเดิมๆนะครับ นะฮะ จะแวะเติมที่ปั๊มก็ได้นะครับ ก็เช็ครอบคันเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูของเหลวในห้องเครื่องกันกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาดู ของเหลวนะครับ เปิดฝากระโปรงนะครับขึ้นมา ดูของเหลวครับก็ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ ก็ให้อยู่ระดับที่ปกตินะฮะดูบริเวณระบบเบรก เอ บี เอส ว่ามีอะไรซึมไหมดูหม้อกรองอากาศนะครับ ดูปลั๊กต่างๆว่าแน่นไหม ดูระดับน้ำหล่อเย็นนะครับ ดูสายพานเครื่องสายพานแอร์นะครับ ดูความแน่นอันนี้อย่าเปิดนะกรณีเครื่องร้อนอันตรายนะครับ ดูน้ำมัน power นะครับให้อยู่ตำแหน่งปกตินะฮะแล้วก็ดูน้ำมันแบตเตอรี่น้ำแบตเตอรี่ก็เปิดดูทุกช่องนะครับ หรือวิธีการ เนี่ยฮะมันจะมีน้ำอยู่ครับเราขยับอย่างนี้เราจะเห็น นะครับแล้วก็ดูน้ำฉีดกระจกนะเติมให้เรียบร้อย อันนี้ก็วัดน้ำมันเครื่องนะครับดึงเหล็กวัดเข้ามาปุ๊บแล้วก็เช็ด แล้วก็กดเข้าไปใหม่ นะครับให้มันดังกรึบนะครับดูให้อยู่ในระดับที่ไม่ต่ำกว่าขีดเหลืองด้านล่างนะครับให้อยู่ในระดับที่ปกตินะ นี่ โอเค นี่ครับเป็นวิธีการ เช็คง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ นี่แล้วก็ปิดไปนะครับก็ ไม่ยากนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือจะใช้รถในระยะทางที่ไกลๆนะฮะก็วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับดูความเรียบร้อยของรถโดยรวมนะครับแล้วก็ดูระบบสัญญาณไฟต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ากรณีที่ถ้าสมมติไฟท้ายไม่ติดเนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ยคันข้างหลังนะครับอาจจะชนเราได้นะครับหรือเราไปใช้งานต่างจังหวัดแล้ว ขับเดินทางกลางคืนนะครับต้องไปแบบทางเปลี่ยวๆเนี่ยถ้ากรณีไฟหน้าไม่ติดอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นอันตรายด้วยนะครับแนะนำตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ยากนะครับยังไงผมต้อมอีซูซุเมโทรไลน์ก็ฝากคลิปนี้ไว้นิดนึงนะฮะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะเป็นช่องใหม่นะครับที่ผมเพิ่งเปิดมาช่องเก่านะฮะยอดติดตามประมาณ หนึ่งแสน ก็ถูกปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ